อีกหนึ่งจุดครับพหลโยธิน 37 หรือซอยอรรถมิตรเนี่ยนะครับ เป็นซอยที่แคบ แต่กำลังจะมีคอนโดขนาดใหญ่มายัดอีกแล้ว พหลโยธิน 37 วัดจากหมุดถึงเสาไฟฟ้า5เมตร75 ถ้าวัดชนกำแพง 6เมตร65 ซอยนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนอรรถมิตรนะครับ เราอยู่บริเวณลานจอดรถของเขา โรงเรียนนี้เนี่ยเด็กนักเรียนประมาณ 1,750 คน ตอนเช้าๆและตอนเย็นมีรถเข้าออกกว่า 800 คันในซอยนี้นะครับ ติดมาก แล้วก็ขนาดของซอยเมื่อสักครู่นี้ไปวัดมาแล้วก็หัวโค้งที่แคบของเขาเนี่ยอยู่แค่วัดไปถึงเสาไฟฟ้าชนนะครับ อยู่ที่5เมตร75 เท่านั้นเอง แล้วถ้ามองไปในซอยเนี่ยเสาไฟฟ้ายื่นตลอดทั้งแนวเลย นี่ก็เป็นอุปสรรคในซอยเล็กแห่งนี้เช่นเดียวกัน ผมก็ไปหาเอกสารเขาเนี่ยคอนโดใหม่ที่จะเกิดขึ้นในซอยนี้ คาดว่าจะมีห้องอยู่ประมาณ230 ห้อง มีที่จอดรถไม่ถึง 80 คัน ต่ำกว่า 30% นะครับ ซอยที่มีรถเข้าออกเช้าเย็นกว่า 800 คัน แล้วคอนโดมีที่จอดรถเป็นสัดส่วนแค่ 30% ของคนที่อยู่อาศัยเนี่ย งานใหญ่นะครับ งานช้างนะ งานนี้จะเดือดร้อนกันทั้งซอยครับ เดี๋ยววันนี้มีการประชุมก็จะเป็นการประชุมร่วมกันของเครือข่ายในซอย เพื่อต่อต้านตึกคอนโดที่เข้ามาอยู่ในซอยแคบครับ